ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านคะ Mommy Tee News นะคะวันนี้นะคะมาบอกวิธีหลายๆท่านรู้อยู่แล้วนะคะว่าในวันนี้นะคะโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้เป็นวันเปิดรับสมัครวันแรกแล้วหลายๆท่านนะคะที่ได้คนละครึ่งเฟสสามมาแล้วอ้าว ก็อยากใช้ยิ่งใช้ยิ่งได้เนี่ยนะคะจะต้องทำอย่างไรแน่นอนคุณต้องยกเลิกสิทธิ์คนละครึ่งมันไม่สามารถใช้ได้ทั้งสองโครงการได้นะคะอ้าวเดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยค่ะโดยสำหรับท่านใดนะคะที่เวลานี้ต้องการยกเลิกคนละครึ่งเฟสสามเพราะต้องการอยากไปใช้สิทธิ์โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้แทนขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยากเลยนะคะโดยท่านแค่เข้าไปเปลี่ยนได้ที่แอปเป๋าตังภายในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน หกสี่ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาหรือไปลงทะเบียนโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หกสี่ เป็นต้นไปตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ทีนี้นะคะเรามาดูโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้บ้างรายละเอียดเป็นยังไงสำหรับท่านที่สนใจนะคะโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้มีจุดมุ่งหมายก็เพื่อช่วยประคองกำลังซื้อในช่วงไตรมาสที่ สามถึงสี่ ของปีนี้นะคะผ่านผู้มีกำลังซื้อสูงให้นำเงินออกมาใช้จ่ายและคาดว่าจะกำหนดผู้ร่วมโครงการ สี่ ล้านคนจากกลุ่มคนที่กำลังซื้อ หก ล้านและคาดว่าช่วยให้มีเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจจากโครงการนี้ สองจุดสี่ แสนล้านบาทนะคะโดยจะกำหนด e-voucher ให้ประชาชนที่เข้าร่วมโครงการแทนเงินสดแต่จะได้สูงสุดไม่เกิน เจ็ดพัน บาทโดยท่านจะได้รับ e-voucher ช่วงกรกฎาคมจนถึงกันยายน หกสี่ เพื่อใช้จ่ายเดือนสิงหาคมและธันวาคม หกสี่ นะคะโดยด้านกำหนดเปิดให้ลงทะเบียนนะคะในวันนี้เลยค่ะ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หกสี่ เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะคะ โดยสำหรับ e-voucher หรือบัตรกำนัลอิเล็กทรอนิกส์ที่รัฐบาลจะแจกให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะโดยจะให้ในมูลค่า ห้าพัน บาทต่อคนต่อเดือนและสะสมสูงสุดไม่เกิน เจ็ดพัน บาทต่อคนนะคะตลอดระยะเวลาโครงการเพื่อนำไปใช้จ่ายซื้อสินค้าอาหารและเครื่องดื่มและค่าบริการต่างๆกับผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มและเป็นโครงการที่ต้องลงทะเบียนใหม่โดยสำหรับโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นี้นะคะก็มีรายละเอียดเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะคะผู้สมัครต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยมีบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ต้องมีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ผู้สมัครสามารถเปลี่ยนแปลงโครงการได้หนึ่งครั้งผ่านแอปเป๋าตังนะคะภายในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน หกสี่ ผู้สมัครสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนจนถึง หก พฤษภาคม ผู้สมัครนะคะสามารถใช้สิทธิ์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หกสี่ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ เวลา หกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกานะคะ โดยผู้สมัครสำหรับยิ่งใช้ยิ่งได้นี้นะคะจะต้องไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิโครงการคนละครึ่งเฟสสามและผู้สมัครต้องไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนด้วยค่ะ เอาละนี่ค่ะนี่ก็คือในข่าวแจ้งสำหรับใครที่สนใจยิ่งใช้ยิ่งได้อยู่นะคะวันนี้เราก็มาแจ้งรายละเอียดการหรือใครอยากจะเปลี่ยนจากคนละครึ่งเฟสสามมาเป็นยิ่งใช้ยิ่งได้ก็มีวิธีมาฝากแล้วนะคะ ค่ะถ้าหากใครนะคะมีอะไรสงสัยนะคะอยากให้ มาไขข้อข้องใจหรืออยากให้ทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ